สวัสดีทุกคน
เจดมาแล้ว
เฮ้ยเจมาแล้ว
เป็นไงบ้างเดินทางเหนื่อยไหม
ปะไปเข้าห้องก่อน ปะ เจษแล้วเป็นไงบ้างเนี่ย
ก็เหนื่อยแต่ตอนนี้โอเคขึ้นแล้ว
ดีแล้วมากินข้าวก่อน
โอเค
มาแล้ว มาได้เวลากินข้าว
มันคืออะไรอ่ะ
ซุปหน่อไม้ไง ไม่เคยเห็นเหรอ
ไม่เคย จะไม่เคยกินซุปหน่อไม้เหรอ ไม่เคยอ่ะ ซุปอะไรซุปบ้านเราไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย
ลองชิมดูก่อน
รู้เดี๋ยวจะกินให้ดูเลย หอมน่าอร่อย
มันกินได้จริงเหรอ
เจ๊ไปไหนอ่ะ
มาละ
แล้วมะเขือเทศกินกับอะไรอ่ะ
กินกับหน่อไม้ไง ทำอะไรกันอ่ะ
ขำเธอแหละ
มันกินด้วยกันได้ซะที่ไหน
เดี๋ยวก็ตายหรอก
เอาก็เราไม่รู้น่ะ
เจนมาแล้ว เจนมานี่เร็ว
อันนี้ ไม่ไหม
สวัสดี
หวัดดี
มาสายหน้าเราน่ะ
ไม่นึกเลยนะเนี่ยว่าจะได้เจอกันอีก
หนูก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะได้กลับมาไทยอีก
ไอดินนี่เพื่อนใหม่เจสสิก้ามาจากอเมริกา
พูดไทยได้ไหม นิดหน่อยอ่ะแม่สอนให้ พูดสักเราอีก อยากกินแฮมเบอร์เกอร์จัง
ไม่หิวเหรอเจส
กินเป็นไหมเนี่ย ไม่กินเราขอนะ
กินอะไรอ่ะ
มาแอบกินขนมอะไรอยู่ตรงนี้
หิวแล้วสิ
ก็หิวอ่ะดิ แล้วได้กินอะไรไหมหอม
น่าจะกินบ้านไอรินทำกับข้าว
ว้าว
เป็นอะไรไหมเนี่ย
อุ้ย โอ้ย เป็นยังไงบ้างเนี่ย เจ็บไหม ไม่เจ็บอะแล้วเมื่อกี้ทำอะไรหอมจัง นี่ไงลาบหมู เมนู signature ของหมู่บ้าน หมูสับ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 เราไปคั่ว แล้วใส่มะนาวพริกป่น ใบสะระแหน่ต้นหอม แล้วโรยข้าวคั่ว หอมใช่ไหมล่ะ ข้าวคั่วสุดลับของตระกูล มาลองสิเมืองฝรั่ง ว้าว กินเยอะๆเลย ถ้าหมดเดี๋ยวไปตามเพิ่ม โห อร่อยมากอะ ตั้งแต่มาถึงนี่ก็เซ็งๆ ไม่เห็นมีอะไรน่ากินเลย คิดถึงเบอร์เกอร์มาก
ก็เกิดไม่ลองเปิดใจ เราจะรู้ไหมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีมาก
อาหารพื้นบ้านแบบนี้ไม่ใช่แค่ของกิน แต่มันคือวิถีชีวิต เราต้องรักษาไว้ ความอร่อยเนี้ย มันยังซ่อนความทรงจำ วัฒนธรรม และก็ภูมิปัญญาไว้ทุกคำ
ขอบคุณมากๆนะสำหรับเรื่องราวในวันนี้
ไม่เป็นไร มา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 กิน
กินกินกินไป
อาหารพื้นถิ่นคือสิ่งที่เชื่อมโยงเรากับรากเหง้าและวัฒนธรรม การอนุรักษ์อาหารเหล่านี้เป็นการเก็บรักษาเรื่องราวและความผูกพัน ที่ส่งต่อกันมาหลายชั่วอายุคน ถ้าเราไม่เปิดใจให้กับอาหารของเราเอง เราอาจจะเสียสิ่งล้ำค่านี้ไป แค่ลองเปิดใจดู คุณอาจจะพบกับรสชาติใหม่ที่คุณไม่เคยรู้จักมาก่อน